ศพผีบวช ทุกวัดย่อมมีอดีต แต่วัดร้างแห่งนี้อดีตของมันไม่เคยหลับใหล หลวงพี่นิรันดร์ได้ยินจากชาวบ้านว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีชายหนุ่มผู้หนึ่งบวชที่วัดนี้ ว่ากันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจบวชเพื่อศรัทธา แต่เพื่อหนีความผิดที่ตนก่อไว้ คืนก่อนวันอุปสมบทมีเสียงสวดแปลกๆลอยมาจากศาลาการเปรียญ พระหลายรูปเล่าว่ารู้สึกขนลุก เหมือนบทสวดนั้นไม่ใช่เสียงของคน แล้ววันบวชก็มาถึง แต่ชายคนนั้นกลับสลบลงทันทีกลางพิธีปลงผม เขาไม่ได้ตายแต่ก็ไม่ฟื้น จนพระอาวุโสลงความเห็นให้ยกเลิกพิธี ร่างของเขาถูกย้ายไปไว้ที่ศาลาวัดชั่วคราว แต่คืนนั้นเองพระลูกวัดที่นั่งเฝ้า ได้ยินเสียงพระสวดดังออกมาจากร่างนั้น เมื่อเข้าไปดูร่างนั้นลุกขึ้น ในจีวรที่ยังโกนผมไม่เสร็จ ริมฝีปากขยับสวดมนต์ แต่ตาเบิกโพลงมองตรงมาที่พระลูกวัด พระหนุ่มวิ่งหนีออกมา เช้าวันรุ่งขึ้น ร่างนั้นหายไป ไม่มีใครพบอีกเลย แต่นับจากนั้นช่วงเพลของทุกวันจะมีเสียงสวดของพระรูปหนึ่งดังลอยออกมาจากกุฏิเก่าที่รื้อไปนานแล้ว หลวงพี่นิรันดร์ลองเข้าไปสวดมนต์แผ่เมตตาที่กุฏิร้างหลังนั้น ทุกอย่างเงียบจนกระทั่ง เสียงหนึ่งกระซิบแผ่วข้างหูท่าน หลวงพี่บอกว่า เขาไม่ได้กลัวเพราะผีที่ยังบวชอยู่ แต่ยังรอใครสักคน ให้สวดถวายผ้าไตรให้เขา เพื่อให้ได้ออกจากร่างที่ติดอยู่ระหว่างพระกับผี